เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับว่าผมฟรีซนะฮะ เรากลับมาอีกแล้วกับ Red Dead Online นะฮะตอนนี้เราต้องไปที่The Arena นะฮะเพื่อไปหาขุมทรัพย์อย่างนั้นเหรอทางไหนวะผมไปหาม้าก่อนม้าสีหมอกลูกแม่ไปเร็ว แล้วแบบ สีหมอกนี่พาหมอกมาตั้งแต่ part ที่แล้วนี่คือแบบว่ากว่าจะผ่านพ้นไปอะหมอกอะคือเต็มจอหมดอะ ทั้งเกือบทั้งคลิปเลยอะโดเดี๋ยวผมไปทางไหนวะ ขอดู map แป๊บนึง นี่ก็วิ่งแหลกเลยอุ้ยไกลอยู่นะลุย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปโอ้โหสวยจัดจัด สวยอย่างมากว่ะเอาว่ะ บรรยากาศคือดีมากนะฮะจังหวะนี้ เฮ้ยนกอะไรนกอะไรนกอะไร เรายิงจะได้ไหมไอ้นกเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะไปแล้วมั้ง เดี๋ยวค่อย อะไรอ่ะไปดู ผมว่าเราน่าจะล่าได้แหละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจิ้งจอกลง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  พกปืนกันเลยชักปืนก่อน กว่าจะชักมาได้ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเจอเป้าหมายแล้ว เป้าหมายเห็นเราอยู่หรือเปล่าอุ้ยหมาปู ตั้ม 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 โอ้โหโดนไป3 นัดจะไม่เป็นไรเอาเรื่องเลยเฮ้ยไปถึงนู่นเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเรียกสีหมอกมาก็ได้โอ้เอาว่ะเอาว่ะต้องได้เนื้อกลับมาซะหน่อยแล้วจังหวะนี้ไปลุย ดึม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 วิ่งอย่างไกลเลยไม่นะคงไม่หายไปนะ ไม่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 จริงไม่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 จริง อ๋ออยู่ เฮ้ยโดนไหมเนี่ยไม่โดนว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไปเร็ว3 ตัวเลยโอ้โหน่าจะเป็นคนละตัวที่เรายิงไปก่อนหน้านี้ ตัวนี้ตัวนี้เล็งตัวนี้เล็งตัวนี้ เล็งตัวนี้ไม่ว่าจะใช่หรือไม่ <laughs> กูเล็งตัวนี้ตัวเดียวแล้วจังหวะนี้ไม่นะอย่าปนกันวิ่งไปทางนู้นมันอยู่ตรงไปมันอยู่ตรงไปอยู่อะไรล่ะ เอาละจังหวะนี้ นิ่งแล้ว นิ่งแล้วเฮ้ยมันถึกจัง อะไรวะอ๋อนี่ เกือบไปเกือบไป เฮ้ยโอ้โหถึกเกินไปแล้วสรุปมันตายให้ได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เอามาประกอบฉากนะไม่เอานะอุ้ยนู่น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 ไปอย่างไวเลย กระสุนกูจะหมดแล้วนะกระสุนกูจะหมดแล้วนะกระสุนกูจะหมดแล้วนะ เกินไป เกินโอ้โห10 กว่านัดกว่าจะตายไอ้เต้า เก็บปืนก่อนกระสุนก็หมดแล้วด้วยมั้งเนี่ยอ๋อตายแล้ว อ๋อ มีการปาดแล้วเนี่ยโอ้โหภาพบาดตาบาดใจโอ้โหลอกกันอย่างนี้เลย ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหมแวบโอเค เฮ้ยแล้วเอาแค่หนังเหรอเนื้อไม่เอาเหรอเงียบกริบเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ไหม สีหมอกลูกแม่เอาแล้วจัดการโอ้โหเสียดายเนื้อหมดมึงเอาแค่หนังเนี่ยนะเกินไปสีหมอกไปนี่ก่อนสีหมอกไปนี่ก่อนมานี่เร็วสีหมอกโอ้โหค่อยๆเดินมาด้วยมึงวิ่งมาหากูถึงตรงนี้ก่อนก็ได้ ไม่สายหน้าด้วย มันหน้าจริง ไม่ใช่เอาแขวนไว้ก่อนเฮ้ยปูเลยเหรอโอ้โห น้องหมูป่าไอ้เต้าหมูขอโทษด้วยนะเกมมันทำเอง เกมมันทำไม่ได้แค่นี้จริงๆเราควรจะเอาเนื้อเอาหนังให้หมดนะถ้าเราจัดการแล้วอะเสียดายของไอ้ห่าเอ้ยไป แล้วถือมีดด้วยน่ากลัวชิบหายเลย โอเคเลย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  เว็บ โอเค search อ๋อค้นหา treasure โอเคหากล่องสมบัติน่าจะเป็นตรงนี้เปล่า กล่องนี้แหละ อึ๊บ ได้อะไร take all ปิดทำไมล่ะเฮ้ยกดผิด ขอโทษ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  มีอะไร อึ๊บวิทยุเหรอ แล้วก็แหวนแต่งงาน โอ้มันของเอาไปขายหรือเปล่าวะ เราคงไม่น่าใช้ได้หรอกมั้ง ถ้าใช้ได้ก็ดี เฮ้ย เอาว่ะ มีแส้ด้วย ใช้ไงอะ ง้อ อ๋อก็คือขว้างได้เลยเล็งแล้วก็ขว้างได้เลยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเจ๋ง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 เพิ่งรู้เนี่ยเสร็จแล้ว กูก็หาตั้งนานงงตั้งนานว่าต้องไปยังไงต่อ อะโถไปลุย กลับไปที่Clay device นะฮะเพื่อทำภารกิจเดินเรื่องต่อเฮ้ยจดหมายข้างต้นคืออะไรจดหมายไหนอะมันดูไงอะด้านนี้เอาว่าเล็งไว้ก่อนปั๊บแวะงานแวะงานแวะเมื่อกี้เห็นกวางด้วยนี่ นี่ ผมต้องค่อยๆว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกระสุนหมดนี่ว่ะอ๋อไม่อ๋อ infinity ตายแล้วกูก็ไม่ทันสังเกต มัวพะวงตั้งนานสนุกสิครับสนุกสิครับผมว่าไม่น่าเฮ้ยอะไรอะ จิ้งจอกเหรอครับ ขอเน้นๆปั๊ม เฮ้ย เรียบร้อยเอ้ยยังเหรอ เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องว่ะ นี้ปั๊บ ได้เนื้อโอ้โหน้องหมาปู่โอ้ไม่อยากดูเลยไม่อยากดูเลย แป๊บเกมนี้ไม่ได้ส่งเสริมให้ทุกคนไปล่าสัตว์กันนะฮะ <laughs> เป็นเกมนะฮะเข้าใจด้วยนะฮะ ตายแล้ว พับเก็บเรียบร้อย โอเค มาเร็วสีหมอกลูกแม่สีหมอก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  ต้อง มาจากทางไหนวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว ค่อยๆเดินมาด้วยนะต้องให้กูไปหาใช่ไหม โอ้ เห็นว่าตัวนี้เอาไปด้วยได้เพราะว่าตัวเล็กหรือเปล่า อึ๊บ เอาละเอาไปให้คุ้ม อ่ะ สมจริงจัดๆโคตรเรียว แล้วใส่ไงทีเนี้ย อึ๊บ เชือกมัดพร้อม <laughs> เอาล่ะทีนี้เราก็ได้แล้วไปกลับผมว่ากลับค่ายก่อนดีกว่าวะนะตรงอื่นค่อยไป มาทางนี้ทางที่ดีคือทางตรงลุย ไงล่ะ จ๊ะเอ๋ โอ้ยอ้าว ตายเลยบ่นี่ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะมึงเข้ามาในวงตีนเองนะ ตายแล้ว ปึ๊บกระต่าย โอ้โหมันกระชากอย่างนี้เลยเหรอ เก็บไงทีเนี้ย เนื้ออ๋อ เอาไปใส่ให้เลย ปั๊บ เสียดายอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ แขน โอ้โหดูดีจัดจัดไปกันเถอะไปเถอะยะ โอ้ย อ้าวถึงแล้ว โอเค อุ้ย อะไรวะน่ะโอ้โหต้องการผู้เล่น1 ถึง 4 คนว่ะ ผมต้องกดเริ่มใช่ไหม เอาว่ะอันนี้คือการค้นหา เพื่อน ค้นหา player ผ่านแล้วเกมนี้เอ้ยโอ้โหนึกว่าจะไม่มีซะแล้วเอ้ยหรือว่ามี หรือว่าไม่มี เอาว่ะเอาว่ะ คันชอยอะไรนะ จอยแล้วว่ะเขาจอยตี้ว่ะ มันต้องจอยกี่คนนะ4 คนป่ะ1 ถึง เอ๊ะ1 ถึง 4นี่ ใช่ไหม ใช่สิ กำลังโป๊กเกอร์เลยฉันชนะอีกแล้วนะ
I win again. Did Horley send you, Pop?
อ๋ อฮอลลี่ส่งเธอมาอย่างนั้นเห รอ
I'm Clay Davies.
อ๋อฉันแค ลร์เดวิสนะ
This is my brother, Clyde.
แล้วนี่น้องชายฉัน เองคลายฟ์นะ
He don't talk.
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด นะ
You two will get along better.
บางทีเธออาจจะเข้า กันก็ได้นะหรือ
Maybe not.
บางทีอาจจะไม่
Listen, I heard you wanted to earn some money.
อ๋อฉัน ได้ยินมาว่าเธออยากได้เงินอย่างนั้นสินะ
So, there's a gang in ne'er-do-wells.
มันจะมีแก๊งอยู่แก๊งหนึ่งอ่ะ
They are a bunch of degenerates, not good people.
มันแก๊งไม่ ดีอ่ะมันโอ้โหแก๊งระยำตำ บอลมากเลยล่ะไม่ใช่คนดีเลยรู้ไหม
They're out in Rhodes with a bunch of horses they stole off of me.
มันอยู่แถวโรสน่ะ ไอ้ แก๊งเนี่ยมันขโมยม้าของฉันไปอ่ะนะ
<laughs> Well, that's a lie, but they stole them off the fella I was going to steal them off of.
จริงๆก็ไม่ใช่ไม่ ได้ขโมยนะจริงๆฉันจะไปขโมยต่อแหละ <laughs> เอาชิบหายแล้ว
Maybe You could get 'em.
บางทีเธอน่า จะ
You think you could do that for me, Pop?
พานไม้ ฉันได้นะ คิดว่าเธอน่าจะทำได้นะใช่ไหมอ๋อดูนั่น
Look,
สิ
here are your friends.
เพื่อนของเธออย่างงั้นเหรอฮะ
Well, good. Meet me at the stable
อ๋อดีมากเลยล่ะเดี๋ยว เราไปเจอกันที่เซนต์เด
at Saint Denis.
นิสนะ
Once you have the horse flesh, then I'll pay you good.
ม้าคนละ ตัวนะเดี๋ยวฉันจะจ่ายให้งามๆเลย
Oh,
อ๋อแล้วก็
and Pop, Horley wanted me to remind you any decent work you can find,
ฮอล ลี่บอกฉันให้มาบอกเธอว่าถ้าเจองานที่ดีๆแล้ว
take it.
ก็รับมันไปเถอะแต่อย่าไปสร้างปัญหาก็
But just try to stay out of trouble.
พอนะโอเคนะ
Oh, and once you get me those horses,
มา
well, after that, we'll talk again.
อย่าลืมนะหลังจากได้ม้า มา เดี๋ยวเราเจอ คุยกันอีกทีนึง
Oh, I do so enjoy these conversations.
คุยกับพวกเธอนี่มันสนุกจริงๆ เลย
I'm used to 'em on account of my brother.
เธอกับ น้องชายฉันก็เคยจะสนุกแบบนี้แหละเอาไปกันเถอะไคฟ์
Let's go, Clive!
เอาว่ะเดี๋ยวกูมีเพื่อนแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยไหนมีแค่3คนเองเหรอโอเคขี่ม้าเอาว่ะ3คนก็ได้ลุย ไปวูเลนมิลนะฮะ ยาวๆไปจังหวะนี้ทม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 วู้ฮู้ วู้ฮู้ พร้อมเสมอชิบหายแล้วลืมไปกระสุนหมดนี่หว่าอ๋อไม่หมดหลอนอีกแล้ว ทางที่ดีคือทางตรงเท่าที ปั๊บ งงดิถึงก่อนนะเราอะไงล่ะ เฮ้ยจุ๊บ โทษที ขับไม่ดูเลยนะ ขับม้าไม่ดูเลยขับ เฮ้ยมาเดินเลยมายืนอะไรตรงนี้อ่ะเดี๋ยว นี่มันที่เขานี่หว่าชิบหายแล้วขอโทษ ไม่นะ โทษที สีหมอกลงก่อนสีหมอกลงก่อน หายแล้วชิบหายแล้ว ถือปืนพกปืนหน่อย เอาละฮะจังหวะเมามันมาถึงแล้ว โอ้โห โดนไหมเนี่ยโดนอยู่แหละ แม่นเหมือนจับวางพร้อมกับเจ็บตัวเอาวะ ตอนหนึ่งนะ เล็งนานหน่อยเล็งใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่ ยิงไหลยิงหน้าใส่ไปหนึ่งทีวาย มันเห็นเราอึ๊บเดี๋ยวนะไปไหนแล้ววายซ้ายมืออย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับจังหวะนี้อย่าพึ่งนะคะ ผู้หญิงก็ยิงกูเหรออย่านะ อย่า น็อกไหมน็อก ไปเพื่อนเราไปไหนแล้วเพื่อนเราไปนู่นแล้วไปไหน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  จำจี้ละปืนของดี ตายแล้วเหรอขอมีให้เก็บไหมอ่ะโอ้โหมันเก็บซะหมดเลย โอ้โหมันรูทกันหมดเลยอ่ะโคตรไวเลยพวกเนี้ยไม่ ให้กูบ้าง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 นะโอ้โหเกี้ยง เกี้ยงเกี้ยง อ่ะมันก็ให้เราไปในโรงม้านี่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอ๋อขโมยม้าว่าลืม เอาตัวไหนดีตัวไหนดี แม่เควกหน้าเควกก็บอกอยู่ อาชาแล้วกัน เอาโอนตินดีกว่า ไปตัวนี้ก็ได้ อย่าพยศอย่าพยศพ่อตีนะไป โอ้โหเฮ้ยไงล่ะไงล่ะ นัดใครเป็นนัดใคร ลง รูทกันเลยรูทกันเลย ไม่มีของให้รูทอีก จังหวะนี้ไปไม่อยู่แล้วครับผมอย่าขวางกูแข่งกูเหรอแข่งกูเหรอแข่งกูเหรอไม่นะไม่นะมันแซงผมแล้วอ๋อ นี่คือแก๊งมันหมดเลยวะเนี่ยเราไม่ยุ่งแล้วเรามาแบบมาไวมากมาไวไปไวไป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 เลยโอ้โหแล้วกูทิ้งสีหมอกไว้ เดี๋ยวมารับนะลูกเอ้ยเดี๋ยวเราเรียกมาได้นี่หว่าไป Take a horse to the stable ไปครับไปลงม้าเอ้ยวู้ มันดักเรามันดักเราผมตามมาตามมาตามมาหลบหลบ ไม่ขนกลับมาใครจะล่วงกัน เอาดิเอาดิไงอะไงอะใส่กระสุนใส่กระสุน ใส่กระสุน ใส่กระสุน โอ้โหเอาว่ะ เมามันจริงเมามันจริงแต่ซาวมึงแบบว่าไม่เล้าใจเลย <laughs> โอ้โหซาวเหมือนกูหนีตายอะตอนเนี้ย อุ้ย มันตามมาเหรออุ้ย ยิงจะตรงไหน โดด สวยงามที่หมายแล้วมาผิดทาง มาผิดทางมาผิดทางมาผิดทาง โอ๊ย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  ขึ้นทางรถไฟยังไง ขึ้นทางรถไฟยังไง อึ๊บ โอเค ทางนี้ทางนี้ มาเหนื่อยมาเหนื่อยมาเหนื่อยไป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 จังหวะนี้ผมคงไม่ตกนะแล้วก็รถไฟคงไม่มาทางตอนนี้นะ เอาว่ะ ดีค่ะดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถือปืน ไม่นะคะข้อหนึ่งนะคะ ไป ลุยดิฟเปียกไงล่ะถึงแล้วลงมา
Well, well, now, Horley was right about you, dead right.
ฮอลลี่ พูดถูกจริงด้วย นะ
Ain't that dandy?
เอาล่ะแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะ
Get that horse in the way, Clive, and ready to move out as soon as we can.
เอามาไปซ่อน เร็ว ไคฟ์ นี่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  ไงล่ะอ่ะนี่เงินของเธอนะ
Here's some money you owe. Now listen, Horley came by and gave me a message.
เอาละ ฟังนะ ฮอลลี่แวะผ่านมา พอดีแล้วก็มาบอกฉันว่าคลิป
He said to go see your friend Cripps up at your camp.
เพื่อนของเธอ
Now listen to me for a second.
อยู่ที่แคมป์แล้วนะแคมป์เสร็จแล้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะถ้า
Any other decent horses you find,
เธอเจอม้าเจ๋งๆแล้ว ก็เดี๋ยวฉัน
we'll buy 'em.
รับซื้อเองนะ
Just as soon as we are set up, okay?
ฉันพร้อมเสมอละเอาละ
Nice meeting you. You know what?
ยินดีที่รู้จักนะ
Hold on, boy.
เดี๋ยวก่อน
I call him boy because I'm old.
เฮ้ยหนู ฉันเรียกเขาว่าหนูเพราะว่าฉันแก่กว่านะ 30นาทีเนี่ย
30 minutes, he went black.
<laughs> เอามันกลับ มา
Let's give our friend here back the horse.
เอามา กลับมาให้เธอคนนี้แหละฮะ
It's yours.
มันเป็นของ เธอยังไงล่ะถือว่าเป็น
A sign of friend and future business.
ของขวัญทำธุรกิจร่วม
If you want to buy any extras or sundries for the animal,
กันในอนาคตนะ ถ้าเธออยากได้ของอะไรเกี่ยวกับพวกสัตว์แล้ว
head inside.
ก็เข้ามาข้างในสิฉันมีของให้เลือกเยอะเลยละ
They've got a lot available. See you soon.
เราละเจอกันนะ ฮะ
Come on, Clive.
มาเถอะไคฟ์ เอาว่ะ <laughs> เปลี่ยนชื่อ วันติ นี่ วันทินี่ ได้ไหม อ้าววันทีนไม่ ลืมไออีกตัวหนึ่ง โอเค เอ้ยผิด โอแวนทินี่ว่ะ <laughs> น้องน่ารัก speed โอ้โหปานกลางปานกลางปานกลาง อ๋อมันตัดกันสีดำก็โอเคนะ นี่ก็โอเค โอวันตินี่อย่างนี้ดีกว่าตัวนี้แหละเอานี้แหละ โอเค เอาไงต่อกดออก มีแค่นี้ใช่ไหม เอ้าไม่ใส่ให้อ่ะ โอ้ย เท่จัด นี่คือใส่แล้วใช่ไหมเนี่ย หรือยัง นี่ สต็อก อึ๊บ อ๋อกดค้าง ประมาณนี้แหละ น่าจะโอเค อึ๊บ เอาว่ะมีม้าติดตัวแล้วอ้าวแล้วตัว สีหมอกเราคือไม่ได้แล้วเหรอเป็นโอวันตินี่นะแทนใช่ไหมสรุปตอนนี้แล้วเอาว่ะหลังจากซื้อม้ามาแล้วตอนนี้ม้าของคุณแล้ว กลับไปที่แคมป์ว่ะ และอย่างมืด โอเคไกลไหมเนี่ยถามจริง โอ้โหไกลจัดจัด ไป โอ้โหไกลมากไกลมาก วิ่งกันเมามันแล้วทีเนี้ย ทึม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  โอ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยเอาว่า หมู่บ้านอย่างสวยเราจะมีอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โทษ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  โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นทางเท้าแม่ไม่ดูทางเลยจริงเชียวเอาว่ะ ซื้อประกันภัยซื้อแล้ว เอาไว้ปกป้องคุณม้าเวลามีอาการบาดเจ็บ นี่ไงเราซื้อไปแล้ว ฮึบ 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 เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเฮ้ย โอมทำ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 เราของอ่ะของที่เราอยู่ตรงว้าว ของที่เราอยู่ตรงสีหมอกอ่ะ หมายเอาไงดีเนี่ย ก็มาหายเลยสิอย่างเงี้ยใช่ไหม แย่แล้ว จำจำ ที่ไหนอะ โอ้โหเหยียบโคลน วิ่งไม่ได้เลยกู อ้าวคู่หูเธออยู่นี่เองสินะ อ้าวแคมป์เราเหรอเนี่ยกูก็เดินมา <laughs> ไม่ได้สังเกตหาอะไรเลย
How do you get on with Clay Davies?
Horrible little wretch, in my opinion.
ผมคิดว่าเขาก็เป็นคนไม่ได้ดีอะไรเลยนะ
Pop
พอบนี่พอบนั่นอยาก
pop that. I'd like to pop him, slime bucket.
จะพอบหน้ามันเหลือเกิน <laughs> เอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Anyway,
ยังไงซะตอนนี้
I got everything set up.
ก็ทุกอย่างก็เซ็ตเรียบร้อยแล้ว
Well, what we have so far.
ก็มีเท่าที่มีนะ
Place is pretty nice.
แล้วก็สถานที่สวยใช้ได้เลยล่ะ
I
ผมคิดว่าคุณก็ทำงานของคุณเสร็จแล้ว
think you did a good job for you.
นะ
I'll earn my keep.
ผมก็ทำแล้วเหมือน กันนะแล้ว
You get too old to fight, what choice have you got?
ก็ ถ้า คุณแก่ตัว ไปนะคุณต้องเลือกกันระหว่าง
It's either work or beg.
ทำงานกับ ขอทาน
I'd rather work.
ผมว่าทำงานดีกว่านะ
Oh, I saw
แล้วผมเจอฮอลลี่อยู่ด้วยละ
Now, he wants you to come down and meet him in Blackwater when you get a chance.
เขา อยากให้คุณไปพบเขา ที่แบ็ควอเตอร์นะ
I think he might have some work for you.
ก็ ถ้าคุณพร้อมนะ เขาอาจจะมีงานที่คุณทำก็ได้นะ
Oh, and
อ๋อแล้วก็ช่วงที่คุณเดินทางอะนะ
while you're out on your travels, you may see some folk with
คุณอาจจะ เจอคนที่จะ
employment opportunities.
จ้างคุณนะให้โอกาสคุณ ทำงาน
Good folk,
ดีบ้างเร็ว
bad folk,
บ้างนะ
looking for a tough guy with a gun to help.
ก็มองหาคนที่เก่งๆนะที่คุณอยากจะ จับ ปืนช่วยเขาก็
Up to you if you listen to 'em.
แล้วแต่คุณละกันนะ
Yes. You know,
รู้เลยไหม
I used to like that kind of stuff.
ผมก็ชอบงานประเภทนี้เหมือน กันนะ
One time, I almost helped a clown steal an elephant.
ก็มีครั้งหนึ่งผมเกือบจะไปช่วยพวกนั้น ขโมยช้างแล้วนะฮะ
<laughs> But that's a
<laughs> เดี๋ยว
very silly story.
ฟังดูไร้สาระมากเลยสินะ
Welcome home.
ก็ยังไงก็ยินดี ต้อนรับกลับบ้านนะก็ทำตัวตามสบายคิดซะว่าเป็นบ้านคุณก็มันบ้านคุณนะ
Make yourself at home. It is your home.
ใช่บ้านกูอะ ก็โอเค Red Dead Online อีกแล้วครับท่าน <laughs> อ๋อมีชีวิตรอดแล้วก็มั่งคั่ง ข้ามพรมแดนอเมริกัน เอาวะ เฮ้ยเจ๋งดีนะ เล่นแบบตั้งรับสไตล์ในการสำรวจพื้นที่ในที่ปลอดภัยหรือเล่นแบบแนวแบบบู๊ล้างผลาญเอาว่ะไปยิงกับเพื่อนก็ได้ ใช้เงินในการใช้ทองในการซื้อของเสบียงต่างๆเสื้อผ้า แล้วก็แม้แต่อาวุธ ก็ยังได้เอาว่ะ เฮ้ยเจ๋ง ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย สนุกไปกับเพื่อนนะในการได้รับประสบการณ์ต่างๆในชายแดน ตามล่าในเมืองต่างๆแล้วก็หรืออาจจะแข่งขันกับเพื่อนก็ได้ เอาว่ะ สำรวจโลกอะไรเงี้ยนะ ตำเอาละว่ะเพลิดเพลินไปกับการพัฒนา skill ตัวละครให้มีความสามารถ เอาว่ะความสามารถที่หลากหลายปลดล็อก feature ใหม่เหรอพวกอุปกรณ์ รางวัลที่เราไปค้นหาเหรอ เฮ้ยโอเคว่ะเจ๋งเจ๋ง สนุกแล้วก็พักผ่อนไปกับเพื่อนของคุณกับเงินที่คุณมีหรือไม่ก็ตั้งแคมป์ เอาว่า ตั้งแคมป์แล้ว enjoy ดูดาวขี่ม้า ว่า จะเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนก็พร้อมให้คุณไปสำรวจโลกได้แล้วที่ Red Dead Online อย่าให้ เอาว่า Red Dead Online คุณจะไม่ตายเพียงลำพังว่ะ มา เอาละฮะก็เดี๋ยวยังไงก็คงต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เข้าสู่โลก เข้าสู่โหมดเนื้อแบบว่าเล่นออนไลน์แล้วเดี๋ยวก็คงอาจจะเอาเกมนี้ไปเล่นออนไลน์ด้วยนะไม่ใช่เล่นออนไลน์อะไรล่ะไป stream ด้วยนะก็ผมมี Facebook Fanpage ด้วยนะฮะก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะครับผม ก็ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะฮะติดตามนะครับผมก็ใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมติดตามกันได้นะฮะพูดไปพูดมาวนไปวนมาเอาละฮะยังไงก็ต้องขอตัวไปก่อนเลยนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ วู้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับอะไรล่ะ <laughs>